เทคนิควิธีการที่พรอยากให้อ่าหลายๆบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนเนาะลองเอาไปทำซ้ำๆย้ำๆดูนะจ๊ะกับเอ่อการสอนลูกเทรนลูกดูแลลูกเนี่ยมันจะมาทำแค่ครั้งเดียวทำเป็นบางครั้งบางคราวมันไม่เกิดผลนะเพราะว่าน้องๆเด็กๆเนาะเซลล์สมองเซลล์ร่างกายหรือว่าพัฒนาการทางร่างกายของเขาที่มันเชื่อมต่อกับสภาวะจิตใจของเขาอะมันเติบโตมันเปลี่ยนแปลงไปกับสังคมสิ่งแวดล้อมสภาวะแวดล้อมต่างๆอยู่ทุกทุกวินาทีไม่ใช่แค่ทุกๆวันนะทุกวินาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกเดือนทุกปีฉะนั้นการดูแลลูกช่วงที่เขายังเป็นไม้อ่อนดัดง่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็ยังมีแรงมีกำลังมีอ่าสภาวะวัยเนาะที่ยังสามารถงัดลูกเอาลูกขึ้นมาสู่สู่เอ่อสู่สิ่งดีๆได้ฉะนั้นเราอย่าไปท้อแท้อย่าไปอ่อนไหวอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งพรอยากเน้นมากๆเลยกะการฝึกอย่างต่อเนื่องและก็คำว่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าพรเป็นคนหนึ่งที่มองดูว่าเฮ้ยลูกฉันยังเล็กลูกฉันยังอะไรก็ได้แล้วเราก็ปล่อยผ่านถามว่าเราดูแลเขาดีไหมดูแลดีมากๆแต่อีกใจลึกๆเรายังสามารถอุ้มเขาได้เราสามารถเอ่อเทรนเขาได้เหมือนกึ่งบังคับเขาได้ไม่เป็นไรเหนื่อยนอนก่อนเดี๋ยวอยากไปเที่ยวนู่นไปก่อนนู่นนี่นั่น ละเลยกระจุดความใส่ใจที่ต้องเข้มข้นชัดเจนสอดผสานไปกับทุกกิจกรรมงานบางทีไปเที่ยวกลับมาเหนื่อยนอนซะงั้นบางทีทำนู่นทำนี่จนลืมเวลาที่จะสอนลูกแล้วก็ลดทอนเวลาจากสามชั่วโมงแบ่งเป็นครั้งละสามสิบนาทีหลายๆช่วงเออให้ลูกได้ผ่อนคลายรู้เทคนิควิธีการหมดแต่ว่ากลับมาลดทอนการสอนลูกจากสามชั่วโมงเหลือสองชั่วโมงบางวันเหลือชั่วโมงเดียวบางวันเหลือครึ่งชั่วโมงอ้าวค่ำแล้วนอนแล้วเหนื่อยแล้วพรเป็นอยู่อย่างงี้มาสักระยะเวลาหนึ่งจนพรมาจับอาการตัวเองได้ช่วงลูกโต เจ็ดแปด ขวบเนาะพรว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันการมันจะไม่ทันเวลาทุกสิ่งมันขึ้นอยู่กับคำว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากการใส่ข้อมูลเซลล์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซลล์สมองเซลล์ร่างกายต้องการการพัฒนาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นเราอย่าไปละเลยเราอย่าไปมองข้ามการที่จะต้องดูแลใส่ใจลูกเป็นหลักเนาะทำอะไรทำไปชีวิตประจำวันถ้าเราจัดสรรตารางเวลาอย่างที่พรเคยแนะนำเพื่อนๆจะไม่เหนื่อยไม่หนักไม่หน่วงแล้วก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่งด้วยทำได้ตลอดใส่ใจลูกได้ตลอดแล้วก็เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันในชีวิตประจำวันด้วยไม่ใช่ว่าต้องมาแบ่งเวลาเล็กน้อยหรือไม่มีเวลาเลยตั้งใจทำได้อย่างแน่นอนทุกอย่างมันง่ายผ่านได้